สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลวิกสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมี Yamaha Xmax มานำเสนอเพื่อนๆกันนะครับสำหรับคนที่ชอบ Xmax แล้ว ชอบรถที่แต่งมาพร้อมแล้ว แล้วก็ชอบรถที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเครื่องยนต์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับชุดข้าง นะครับ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่ ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าคันนี้ ไม่มีการตกแต่งในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นใช้งานได้ยาวๆ ไม่ต้องกลัวพัง นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามีใส่ มีคอลีดเป็นสแตนเลสหรือไทเทเนียมไม่แน่ใจเหมือนกันอยู่ข้างใน นะครับ แล้วก็มีบังโคลนซุ้มคาร์บอน กันดีดนะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าไม่ไม่ทำให้พวกสกปรกมันเข้าไปอยู่ใน ในเครื่องข้างในนะครับ นี่ ท่อนะครับ ท่อ Akrapovic นะครับ เอช พี นี่ท่อแท้นะ สวยทีเดียวนะครับ กันล้มของ จี ที อาร์ นะครับ โช้คหลัง แต่งมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเบรก Brembo ด้านหลังให้ด้วย นะครับ ยางยังใหม่ๆอยู่นะครับ มิชลินนะครับ ทะเบียนเป็นเลขนี้เลยนะครับ สี่กท เจ็ดสี่สี่เจ็ด โอ้เลขสวยอยู่นะ มาถึงด้านบนมี rack พร้อมกล่องของกีวีนะครับ รุ่น วี สี่สิบเจ็ด Monokey นะครับ กล่องรุ่นท็อปเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็หลายตังค์อยู่นะ ขนาดนี้ สี่สิบเจ็ด ลิตรเลย มีฟังก์ชันไฟเบรกมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ไฟเบรกเวลาเบรกซ้ายขวา อันนี้คือซื้อเพิ่มนะ พิงหลังมาครบเรียบร้อย เบาะเป็นเบาะแต่งเรียบร้อยนะครับ เบาะเป็นเบาะปาดด้วยนะครับสำหรับคนที่ ตัวเล็ก ขาสั้นหน่อยนะครับ รถคันนี้ขับสบายเลย เพราะว่าเบาะปาดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีของแต่งเล็กๆน้อยๆนะ พวกน็อตพวกอะไรพวกนี้ มีกันล้ม นะครับ crash bar ติดมาให้เรียบร้อยแล้ว ของยี่ห้ออะไรเนาะ ตาไม่ดีมองตัวเล็กมองไม่เห็น มีคาร์บอนด้านข้าง ตรงเอวนี้ซ้ายขวา อันนี้เป็นคาร์บอนที่เป็นฟิล์มนะครับ รถสีน้ำเงิน มือเบรกแต่ง ปลอกมือแต่งที่วางขวดน้ำที่ยึดโทรศัพท์ น็อตมีน็อตสีบ้างนะครับ มีไล่น็อตสีบ้าง กระจกมองแบบสี่ตา ปรับได้อยู่ <laughs> คือไม่ชอบก็เก็บเอาแล้วกันนะ ผมว่ามันเยอะไปหน่อย เขาแบบมีไฟเลี้ยวอยู่ข้างในด้วยนะ เวลาเลี้ยวอ่ะ แต่ตอนนี้เขาใส่กระจกไปแล้วมันก็จะบังหน่อยแหละ ผมขออนุญาตเก็บกระจกแบบนี้แล้วกันนะ ผมว่ามันดูเรียบร้อย มันเยอะไป นะครับ กระจกด้านหน้าก็เอาของ ทีแม็กมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ พับเก็บได้นะครับ เวลาจะมุดจะอะไรก็ พับได้นะครับ ชิวหน้าชิวแต่งนะครับ ของ X-Max ตรงรุ่นของ Yamaha อันนี้เป็นฟิล์มนะครับ เป็นคาร์บอนฟิล์ม อันนี้เป็นคาร์บอนแท้นะครับ ก็เจ้าของก็คงจะแบบเล่นลวดลายกันมั้ง นะครับ ไฟสปอตไลท์ติดมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มีติดไฟหรี่ตรงนี้ให้เรียบร้อยพร้อมกับสวิตช์เปิดปิดแยกนะครับ บังโคลนหน้าเป็นคาร์บอนแท้นะครับ กันล้มหน้าจานดิสแต่ง ขยายไซส์ น่าจะสามร้อยป่ะ แล้วก็ปั๊มเบรกคู่หน้าเป็น Brembo เรียบร้อยแล้ว ทางด้านขวาแล้วด้านซ้ายนะครับ เอ้ย ตายละติดติด T-Max X-Max มันมีดิสเบรกข้างเดียว <laughs> มีข้างเดียวนะครับ กันล้มข้างนี้ สีก็ล้อเป็นสีทองมาเชสนะครับ ก็มีใส่น็อตใส่อะไรมาบ้างประมาณนี้นะ แต่เดิมเอ้ยแต่ไม่เดิมนะ เพราะแต่เดิมหายไป เดี๋ยวต้องลองไปกดดูละ รถสวยนะครับ รถสวย ไม่มีลงไม่มีอะไรมานะครับ สภาพสวยมีติดคิ้วกันกระแทกตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้ว ฝาครอบกรองคาร์บอนแท้นะครับ รถนี่ค่อนข้างตี้เลยนะ เพราะว่าใส่โช้คแต่งแล้วก็เขาปรับโหลดแล้วก็เบาะโหลดอีกแสดงว่าเจ้าของตัวเล็กมากอะ <laughs> มาถึงกุญแจนะครับ กุญแจก็มีรีโมท มีกุญแจกล่องมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ หุ้มมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรื่องของเลขไมล์ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่กิโลนะครับ มีไฟเลี้ยว นี่ เจ๋งไหมสวยดีนะ ไฟเลี้ยวแล้วมีเสียงไงนะ นี่ ไฟขอทางก็มีเหมือนกัน นี่ นี่ มีทางด้านขวาและด้านซ้ายนะไอ้ตรงไฟเลี้ยวไอ้พวกนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวเร็วนะ อารมณ์แบบรถซิ่งหน่อย อันนี้เป็นเบรกนะ ผมต้องไปต้องใช้เท้านิดนึง มือยาวไม่ถึงจะกดเบรกให้ดูกล่องหลังเพื่อนๆนะครับ นี่ นี่ไฟเบรกนะครับ นี่เวลาเบรกก็จะติดทางด้านซ้ายด้านขวา นี่แล้วไฟเบรกกระพริบด้วยเนี่ย นี่เวลาเบรกกระพริบกระพริบแล้วหยุดนะ โอ้โห นี่มันรถวัยรุ่นชัดๆ แต่ <laughs> เจ้าของเยอะอายุเยอะเลยนะ เจ้าของนี่ก็ห้าสิบแล้วมั้ง อืม ประมาณนี้นะ ก็มีไฟหรี่เขาทำสวิตช์ตัดนะ ไฟด้านหน้าอย่างเงี้ยก็ทำสวิตช์ตัดนะ แต่ต้องสตาร์ทรถเนาะ อันนี้เป็นสปอตไลท์นะครับ เป็นไฟ strobe ติดมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ เออเดี๋ยวก่อนนะ ผมคำสวิตช์หาให้ก่อน อันนี้ไฟอีกอย่างวะ อันนี้ไม่ได้ใช้ ก็มีไฟหน้าอันหนึ่งแหละที่รู้ๆนะครับ สวิตช์ตัดไฟหน้า เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังกัน ผมไม่อยากสตาร์ทเลย ผมเหม็นควัน แต่เครื่องดีเครื่องดี นี่ทีเดียวติดนะ เสียงท่อนะ อันนี้ traction control มันตัดอยู่ traction control มันมันเตือน ค่อยๆเร่งแอบดังอยู่ แอบดังอยู่ ขออนุญาตดับนะ เดี๋ยวเหม็นควัน เออรถเนี่ยก็คือแต่งมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานนะครับ รถสวยอยู่นะ ของเดิมมีให้บ้างอยู่ใต้เบาะ เดี๋ยวเปิดให้ดู โอ้ย นี่เนี่ยแป๊บเดียวกลิ่นมาเลย อันนี้อยู่ที่เบาะเนี่ยให้หมดเลยนะ สายพานลูกค้าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ยามาฮ่าแท้ โช้คหลัง แล้วก็กระจกมองข้างเดิม ขายึดชิวเดิม แล้วก็ข้างในนี้จะเป็นเกี่ยวเสี่ยวของพวกเอกสารรถเนาะ นี่ book service คู่มือการรับประกัน book service ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็อะไรวะ โค้ดกุญแจ รหัสกุญแจ กุญแจสำรอง ครบ ก็ใช้ได้อยู่นะ เก็บของดี เก็บของดีนะครับ ประมาณนี้นะ ของเดิมก็ตามนี้ให้ไปด้วย ข้างในก็สะอาดอยู่นะ สะอาดสะอาดอยู่ ไม่มีอะไร นี่โช้ค ไอ้ไม่ใช่เบาะเบาะปาดมา ก็ทำแล้วก็ทำตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รถพร้อมใช้สวยงามนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับคันนี้ผมเปิดราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ของแต่งตามนี้ให้ยกให้หมดเลย แล้วก็รถไม่มีการทำเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการประหยัดน้ำมันเรื่องของอ่าการขับขี่ ไม่ต้องห่วงเรื่องจะไปกินข้าวลิงกลางทางครับ เพราะว่ามันเป็นรถ standard นั่นเอง เครื่อง standard เนาะโอเค เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับทำไมยางแอบดูใหญ่ๆ ยาง X-Max มันไซส์นี้เหรอ ยางมาดูอ้วนจังเลยยางหน้า อย่างกับพวก T-Max <laughs> อ่ะ ลืม ว่าจะดูแต่ทำไมแต่มันไม่มีอ๋อแต่แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คุ้ม แล้วนี่สังเกตได้นะ ว่านี่มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ แต่มันติดแหละ เขาอาจจะทำไว้ก่อนที่เขาจะใส่กระจกมองข้างเพิ่มตรงนี้นะ เขาก็เลย เพราะจริงๆแล้วมันมันก็จะเห็นในช่วงตรงช่วงเนี้ย ก็ safety ขึ้นมา ลูกค้าโทรเข้ามาแล้ว ยังไงก็สอบถามได้นะครับ รถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอรับสายลูกค้าก่อน สวัสดีครับ